เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับแอดมินทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์เด้อนะครับ
ครับ
เอาเอา
ขออนุญาต
เอาโลดเอาโลด
ขออนุญาต
ขออนุญาต
สถานที่แห่งนี้นะครับ
เอาโลดให้ญาติโยมเพิ่นได้ก็ดีใจนำ
อืม ในส่วนแนวทางเนาะ ฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ อาจารย์ใหญ่ งวดที่ผ่านมา แปดหนึ่งแปด
สิบแปดเนาะ
กับหนึ่งแปด กับแปดหก
แปด
เสียดแต้มเดียวหนึ่ง
คุณหน่อยบ่มาเตี้ย
ขั้นสั้นมันแตกบนแตกล่าง
ผู้ใดเลี้ยง
บัดที่นี่เมื่อนี่เมื่อเช้านี่ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วขาด
ครับ
ตกเลขตัวหนึ่ง
ตกเลขตัวหนึ่งที
อืมพอดีก็เลยมาเพิ่มเติมพอดีอยู่นะที่นี่แหละวัด หลวงพี่โต้งนะครับ
ครับแต่ขออนุญาตหลวงพี่เพิ่นแล้วเนาะ
ครับขออนุญาตสถานที่นะครับ
เอาโลดเอาโลด
อาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันกับซิมี่ พอไพ่ หามันตรงกันเนาะ มีเข้ามีหลุด ตัวเลขก็ได้เนาะ
ตัวเลขมันก็มีการคือกันได้เนาะ
ครับมีการคือกันได้นะครับ
เอ้ยมันคือกันมันออกแห่งดีๆเจ้าพ่อ
อืม พอได้เฮ็ดได้สร้างนักนะครับ
แม่น
ออกสิว่าจังไดล่ะ โอ้ยถาม
มี
เอ้า
มีตัวใดแน่มื้อนี้เออ
มื้อวันนั้นน่ะ เข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งว่าฝันเบิดคืนบ่เว้าสู่ฟัง
อืม
ฝ
ซั้นเราก็เลยสิทุ่ม
ันเล่าฝันเล่าฝันฝันอาจารย์ใหญ่ดิบ่นฝันพ่อ
ฝัน
อืม
เลาฝันว่าจั่งใด
อาจารย์ใหญ่ว่าเปลี่ยนมาแห้งว่าซั่นได้ยินอยู่
แปดมาแรง
อืม
แปดหมดคืน
แปดเมื่อคืน
สอดแจ้งปั๊บ
แม่น
สอดแจ้งปั๊บ
มาบนล่างอีหลีห้าแปดแปดหนึ่ง
อืม
บัดนี้เพิ่นบ่ฝันอีกบ่พ่อ
มื้อนี้เราก็ว่าเราบ่ฝันแต่ว่าก็ค่อนข้างจะ มีตัวเลข
ตำลาวอาจารย์ใหญ่นี่เพิ่นก็แม่นเด้อ
อืมค่อนข้างสิมั่นใจหลายเติบอยู่คำว่ามั่นใจคันว่าล้านเปอร์เซ็นต์ย่ำใดเราว่าบ่ออก
อืม
คันว่าน้อยๆเปอร์เซ็นต์มันค่อยออก
คือของหลวงพี่เว้าค่อยๆนี่บ่
มันค่อยเข้า อืมว่าค่อยๆครับ
คือหลวงพี่ตรงที่ขันเว้าซิมนี่ออกรวนบ่
ดังแบบเงียบๆ อันนี้ดังแบบเงียบ
ก็พอดีกับที่ว่าเราโทรมาบอกว่าโอ้ยเพิ่มเติมให้อีกแน่ว่าซั่นก็เลยสิเป็นคลิปที่สอง คลิปที่แรกปล่อยไปแล้วคลิปที่สอง คุณพ่อคุณแม่ทั้ง เอฟ ซี ทั้งกลุ่มคุณแม่ทั้งสารคาม อุดรขอนแก่นหลายๆหม่องหลายๆที่นะครับ เอฟซีของอาจารย์ใหญ่
ไม่ตัวนี้ก็คือกัน ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันก็โค้งมาจั่งซี้จักสิ
มื้อนี้มีหลายกล้องหลายทางหลายช่องหลายทางเนาะ
ได้ไม่เฮียมันอีก
หาแมนหาชอบหาถือกอกถือกใจก็จังค่อยว่ากัน
มันไม่รัก พวกคิวอยากจูบบ่
บ่ได้ว่าเด้อแค่เอามือปัดซื่อ
แนวทางก็คือแนวทางนะครับตัวเลขอาจจะคล้ายคลึงกันหลายสำนักหลายอาจารย์ เนาะต้องขอโทษขออภัยเพิ่นละว่านะครับ แต่ว่าในส่วนของอาจารย์ใหญ่เราก็เข้าดีอยู่ดิ
ๆหลวงพี่อย่ามาอั่น
มีเข้ามีหลุดมีเข้าเข้าหลุดหลุด หาลังเทียกับติดต่อกันสามงวดบางครั้ง
เข้าติดต่อกันสามงวด
กะ กะมี
อืม
นะครับหาลังเทียกะ เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นของธรรมดากันเข้าไปตลอดบ่ได้ดอกว่าซั่น
อืม
ไม่เฮียลง
มันสิอยู่ยากใครเจ้าสิว่าเป็นแนวอื่น นะ
สิปอบพี่ติ
แม่นฝาก
ผมก็ตรง
ฝากมา เอฟ ซี พ่อไปพิจารณาพ่อเป็นแนวทางมันมีหลายสำนักหลายจานที่เราต้องเลือกว่าซั่นละว่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็เลือกเอาห้ามันตรงอกตรงใจ ฝันดีฝันเข้าก็จังเอาเนาะนะครับ บาทนี้ก็ในส่วนของแนวทางตัวเลขตำเล่าวเนาะเราก็ส่วนมากเราก็สิแม่นไปทางตำเล่าวนั่นแหละนะครับ อืม แม่นไปทางตำเล่าวนะครับ สำหรับเราให้มาเมื่อนี้สามตัว จดเด้อ เอฟ ซี
มีตัวใดแน่
สามตัวสองเจ็ดหก เจ็ดหกเก้า สอง เก้าห้า สามตัว สองตัวก็มีสองเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้า สองเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ อืม มักชอบบ่
มีตัวใดนะก็เซียนต้นนะ
สามตัวมีสองเจ็ดหก
สองเจ็ดหก
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองตัวก็มีสองเจ็ด
สองตัวมีสองเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สองเก้า
สองเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์มีจะคู่จะหางครับ
สองตัวมียุคเจ็ด หาง
สอง
อย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกัน
ให้กลับด้วยนะครับ
กลับด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมั่นใจในจักน้อยอยู่ดอกว่าสั่นแต่ว่า แต่ว่าก็บ่ท้อมือนั่นมือที่แปดหนึ่ง
แต่ว่ามือนี่ก็มั่นใจคือเก่า
ก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่ว่ามือนั้นโอ้มั่นใจครับนะครับ เราฝากตอนนะครับผม
มันก็บ่แน่เนาะตัวเลข
นะครับ
พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
เอาพร้อมสิโชว์ตัวเลขไปเนาะ
พร้อมไปเนาะพี่น้อง ได้เวลาเราไป
เอาโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งตัวเฮาก็ได้เนาะ
กระดาษคือประหยัดแต่ว่า
นี่ล่ะเพราะว่า
เขียนให้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเพียง
เมื่อเรายังขออยู่เนาะเราที่บอกแล้วยังว่าเอามาให้ลูก
นี่บ่ใบง่ายเขียนให้ไหมนะเพียงครับ
เขียนเขียนเลยเหรอเขียน
ย้ำลงอีก
มือบังมือบัง
มันหยิบเลขมันหยิบตัวเลข
อ๋อใส่แล้วมันจังแม่น
เออนี่ละ
เพิ่นว่าให้
เอาทางนั้นก่อนเด้อพี่น้องให้พี่น้องทั้งพุ่นเพิ่นเบิ่งก่อนเฮาจึง
เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้แผ่นใหญ่
แค่น้อยๆจังขัง
แปดนาทีมันคือโดนเถอะเดี๋ยวนี้
มันเป็นจัง
เขียนเราไปทางนั่นน่ะครบเราไปเนี่ย
บางเซียนบางอาจารย์เพิ่นได้ให้ก็ย้อนจังซี่ละ
เริ่มสิให้ท่าแล้ว
โดนบ่จริง
เอา อืม
เอาหมุนมา
กระ
กระดาษกระดาษน้อยๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวซูม
เออ
กระดานขังดิเนาะ
ทาง บางบ่ตัวเลข
ข่อยบ่เห็นดอกมันเลี่ยมตาของข่อยเทิงบางกล้อง <laughs> เทิงกล้องมาต่ำข่อยเมิดกล้อง
เอาไปพิจารณาว่าสันละวานะครับผม
ของไผก่อนนี่
อาจารย์ใหญ่
โอ้ตำราวอาจารย์ใหญ่ที่ดัง ๆ นั่นบ่
ครับ
วาดวังหันเขาตัวใดก็
หนึ่งแปดตรงตรง
โอ้หนึ่งแปดตรงตรง
แปดหก
อยู่ตัวหนึ่งก็แปดหกก็ซ้ำมันแตกบนแตกล่าง สามตัวเราให้แปดหนึ่งแปด
เอา
รอบนี้เพิ่นย้ำเพิ่นเน้นตัวใดจ้าพ่อเฮฮา
เน้นไปที่สามตัวก็สองเจ็ดหกแล้วก็ เจ็ดหก
เจ็ดหกเก้า
ยังแน่ล่ะ แต่แห้งจำบ่ได้เอาอ่านเอาเนี่ย
สองเจ็ดหกกับเจ็ดหกเก้า
สองตัวมีตัวไหนบ้าง อืม
มีสองเจ็ดหกเก้ากับเจ็ดเก้ากับสองเก้ากับห้าสองที่ขีดเส้นใต้
เอาหาสองมีอยู่บ่
สองมัตตใส่
ห้าสองห้าเก้า
เก้า
โอ้ห้าเก้า
ห้าเก้าสองเก้า
เอา
เอาพี่น้องเห็นบ่
ได้เมื่อพลอยห้าเด้
นี่ละลายเมื่อคนดัง
สองเก้าหาแล้วตัวมันสิออกดิ
ซี่เพิ่นบ่เห็น
เห็นบ่
บ่เขียนแน่มูเจ้า กระดาษใหญ่
กระดาษล่อเจ้าของ
ๆอืม
มันต้องเอาคือกันไหม
กันเห็นลายมือนี่ข้าเจ้ารู้โลดอกโอ้แม่นแล้วเสี้ยวหน้าเสี้ยวหลังนี่
มันจังซี่แล้วมันจะมีเอกลักษณ์
เป็นสิบ่เสือ เพิ่มเติมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะมื้อเช้าปล่อยไปแล้วขาดเจ็ดเก้า
อืม
ก็เลยมาเพิ่มเติม
อันนี้มาปล่อยอยู่ไสนี่
ปล่อยอยู่วัดหลวงพี่โต้ง
โอ้ ไปทางนั้น
ขาดเจ็ดเก้าแล้วมาคลิปนี้เลยมาเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่นบ่
ครับ
แม่ครูเพิ่นเฮ็ดงาน
ตำเล่านะครับตำเล่าออาจารย์ใหญ่นะครับ
ครับ
ไปหม่องอื่น
แคปหน้าจอได้ครับ
ไปปล่อยหมองเงินเด็ก
เพิ่นอยากเฮ็ดงาน
เพิ่นสิเฮ็ดงาน
เด็กสกใส่ไปปล่อยหมองเงิน
อ่ะ พ่อไปบาดนี้
อ๋อเดี๋ยวเด้อพ่อไป
ตาม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เอามาทางนี้
เอาแยกมาให้ทาง
โอ้ย
ทางเจ้าของ
กล้องเจ้าของก่อน เพิ่มเติมเข้าไปคือเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องอย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกันนะครับ
เปิดเอา
เมื่อบังตัวเลข
บางตัวเลขแล้วบอก
บังก็
ผู้กำกับจอบจะตัดให้ ย่อง
อาจารย์ใหญ่
เอาเมื่อนี่ก็มีหลายช่องเพิ่นมาได้ยินว่าเลข อาจารย์ใหญ่เพิ่นเข้าวันศุกร์น่ะหนึ่งแปดตรงๆนะคะ เราเด่นแปดเลยแปดเมื่อมื้อวันซั่นแล้วว่ามาอีหลี
มื้อนี้อีหยังมัดมื้อน่ะ
เก้าเก้าก็หมกนี่แหละมดมือ
มัดมืออีกติ
มดมือ
เก้ากับหกมัดมือ
อืม
เก้ากับหกมัดมือหกเก้า
หกเก้าเจ็ดเก้า
นกก็ห้องหกเก้าเก้าหก
เห็นเหมือนแล้วครับ
อ้าวขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะยกให้เบิ่งอีกนะ
เอาเอาเอา
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับเอาหาโชคหาหมานก็อย่าลืมนะครับ หลวงพี่โต้งกำลังสร้าง
มันสั่งยังครับ มันสั่งยัง
สร้างโบสถ์นะครับ
สั่งโบสถ์นะครับเนาะ
สามสิบปีแล้วยังบ่ทันแล้วพี่น้องพอได้หลังคา
ปีนี้ละ
สามสิบสองปี
ตามนั้นนะครับ
พอได้หลังคาพอได้กระเบื้องก็